สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวมาอยู่ที่ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะ แต่ว่ายังไม่รู้ว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างเพราะว่า เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวจะเข้าไปดูด้านในกันเลยนะครับท่านผู้ชม ยังไม่เคยมาเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกัน ไปกันเลยครับ วัดป่าวังน้ำเย็นนะท่านผู้ชม
ไอ้ที่มันบนอ่ะ ต้องไปหรอก
ก็จะมี ท้าวเวสสุวรรณ ท่านผู้ชมท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณนั้นหลายปางนะท่านผู้ชม เนี่ยครับ องค์ใหญ่จะเป็นองค์นี้นะ ท้าวเวสสุวรรณ อยู่จังหวัดมหาสารคามนี่เองท่านผู้ชม วันนี้คนเยอะวันนี้เสาร์อาทิตย์คนจะมาเยอะหน่อย คนจะมาเยอะหน่อยวันนี้เสาร์อาทิตย์
เข้ามาอย่างไรคุณเบลพูด
เดี๋ยวขึ้นไปบนศาลาอุ้ยศาลาไม้ท่านผู้ชม เป็นศาลาไม้นะท่านผู้ชม นี่คือเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เป็นพระองค์ใหญ่ น่าจะเป็นไม้นะท่านผู้ชมจะไปจับดูก่อน ไม่แน่ใจว่าเป็นไม้หรือเป็นปูน เหมือนจะเป็นไม้นะท่านผู้ชม อ๋อน่าจะเป็นไม้นะท่านผู้ชม เป็นไม้นะเนี่ยท่านผู้ชม เป็นไม้นะเนี่ยท่านผู้ชม โอ้น่าสนใจมาก ศาลานี้ก็เป็นศาลาไม้นะท่านผู้ชม ศาลาไม้ทั้งหมดเลย วัดป่าวังน้ำเย็น สิ่งที่สำคัญของที่นี่ก็จะมีเป็น พระนั่งเมืองเนาะ ความสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเมตร ถือว่าเป็นพระที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ องค์นี้ครับแต่ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะ เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็จะมี พระมหาเจดีย์ศรีมหาสารคามเจดีย์สีทอง สูงหกสิบเก้าเมตร สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ชาวมหาสารคามบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธรูปทองคำและสะพาน นาคราชเชื่อม สู่ วังน้ำเย็นอันศักดิ์สิทธิ์โอ้ ต่อไปก็จะเป็น อุโบสถตะเคียนทอง วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม ใหญ่ที่สุดในโลกสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยไม้ตะเคียนทองสามสิบสองต้น สื่อถึงร่างกายสามสิบสองส่วนโดยใช้เทคนิค ตั้งเสาบนฐานเพกประดิษฐาน หลวงพ่อ พระเทพประธานพรปางนาคปก แกะสลักจากไม้สักทอง ทางเข้าเดียวสื่อถึงว่า ทางเดียวสู่ธรรมโอ้แม่ก็เนี่ยท่านผู้ชม เป็นไม้ตะเคียนทอง สามสิบสองส่วน โอ้วัดนี้เป็นไม้หมดเลยท่านผู้ชม เป็นไม้ที่มีค่าทั้งหมดเลย บรรยากาศร่มรื่นดีมาก เย็นสบาย วัดนี้จะมีเป็นรู้สึกจะมีเป็น สองฝั่งนะท่านผู้ชม มีฝั่งนี้กับฝั่งโน้น เขาแห่อะไรเนาะตรงนู้น เดี๋ยวไปดูเขาแห่ก่อนแล้วกันท่านผู้ชม
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้โปรดยืนขึ้นครับ โอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดรสุรกิจศรีปัฏฐา นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เปิดโปรหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับขอจะให้ทำความเคารพครับฝากเจ้าหน้าที่ยืนอยู่ตรงจุดนี้ก่อนนะครับ
ปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาปรัชญาสังคมและ
หลวงพ่อจะฝั่งนู้น เขาบอกหลวงพ่อไปฝั่งนู้น
หรอ
พี่น้อยบอกหลวงพ่อไปฝั่งนู้น
หลวงพ่อเดิมทางนี้อ่ะ
ไม่แน่ใจลองลองลองไปดูแล้วกันแค่นี้แหละ เดี๋ยวก็เดินหากัน เดินไหวไหม เดินไหวเนาะแข็งแรงนะแม่แข็งแรงนั่นแหละ เจดีย์ไม้ ว้าว
มากมายเลยอ้าวแต่ก็
อ้าว bye bye หน่อย เดี๋ยวก็จะแห่บ่ายสองนี่จะเป็นหลวงพ่อแห่ นางรำสวยมาก น่าจะกฐินนะ อีกสิบห้านาทีแล้วก็จะแห่ละ ศาลาไม้ใหญ่มากเขาห้ามถ่ายรูปในโบสถ์ ห้ามถ่ายรูป อันนี้ห้ามถ่ายรูปใช่ไหมครับ ถ่ายรูปได้ไหมข้างใน
ถ่ายข้างในต้องนั่งนะคะ
อ๋อต้องนั่งอ๋อนั่งถ่ายยืนไม่ได้ แต่ไม่ได้ห้ามเนาะ ไม่ได้ห้าม นี่เป็นศาลาด้านในนะท่านผู้ชม ศาลาด้านใน ถ่ายรูปในโบสถ์ กรุณาสำรวมนั่งพับเพียบ ห้ามยืนเด็ดขาด ก็ห้ามยืนถ่ายรูปนั่งได้ นั่งได้แต่ห้ามยืน โอ้หลังใหญ่มากศาลาหลังใหญ่มาก <laughs> หนักไหมหนักไหม ไม่หนัก <laughs>
ด้วยเพราะว่าในลำลำข้างล่างนะคะ
อ๋อ ครับผม
ลำข้างล่าง จะเข้ากราบหลวงพ่อสุริยันนะคะห้ามไปฝั่งทางโน้นเลยนะคะท่านจะอยู่ตรงกองกฐินนะคะอ๋อค่ะหลวงพ่อสุริยันอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงนี้นะคะค่ะค่ะจะไม่ไป
อ๋อ วัดนี้มีสองฝั่งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฝั่งทางโน้นจะเป็นวัดแรกที่เราที่หลวงพ่อท่านสร้าง
อ๋อ อ๋อวัดด้านโน้นอันนี้สร้างใหม่
จ้า อันนี้สร้างใหม่
โอ้
อันนี้คือโบสถ์นะคะ
อลังการมากเลยเนาะ
ค่ะ ตรงนี้คือ
ทำไมก็ทำอลังการมากเลยอะ
ไม่ทราบท่าน
อลังการมาก
บารมีบารมีของท่าน
ดูต้นไม้สิ
ต้นเสานี่เป็นตะเคียนทองหมดเลยนะคะ
ตะเคียนทองหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้
พ่อท่านซื้อจากสปปลาว
โอ้
เฉพาะต้นเสานี้ซื้อมาหกสิบห้าล้าน
หกสิบห้าล้านบาท
ใช่ค่ะ
ว้าว
ตรงนี้คือเอ่อได้จากพม่านะคะเขาเรียกตะเคียนหินตะเคียนทราย
นี่แหละพี่ จากพม่าเหรอครับเนี่ย
ค่ะ มีพื้นกระดานนี้จากพม่านะคะส่วนองค์พระเราเนี่ยเป็นไม้สักทองเป็นไม้ต้นเดียว
อืม
ที่หลวงพ่อท่านซื้อซื้อไม้มาแล้วให้ลูกศิษย์อาจารย์เฉลิมชัยช่วยแกะ
อ๋อ ครับผม ครับ
เจ็ดล้านห้าแสนเฉพาะค่าแกะ
เจ็ดล้านห้า
เฉพาะค่าแกะองค์พระนะคะ
แก่นี้ใช่ไหมพี่
เจ็ดล้านห้าแสน
โอ้
ข้างใน
ข้างในโอ้นั่นใช่ไหม
ได้
อ๋อที่เป็นพญานาคนั่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอ้อันนั้นเจ็ดเจ็ดเท่าไหร่นะ
เจ็ดล้านห้า
เจ็ดล้านห้าแสน
เฉพาะค่าแกะนะคะต้นไม้ที่หลวงพ่อมาซื้อตัวเอง
ป่า โอ้ได้ข้อมูลดีมากเลยพี่ ขอบพระคุณมากนะครับพี่สวัสดีครับ ขอบพระคุณมากได้ข้อมูลดีมากเลย
กระทั่งมาหรอกค่ะ
นะครับ
อยู่กับหลวงพ่อมาตั้งแต่อยู่วัดทางโน้
อ๋อ
นไปดูเดี๋ยวให้
เนี่ยผมผม ผมเพิ่งมาครั้งแรกเลยเนี่ย
ได้ไหมคะ
ผมเพิ่งมาครั้งแรกผมไม่รู้จักเหมือนกัน
โอ้
มากรุ๊ปกรุ๊ปทัวร์ก็พามา
อืม
ยังไม่รู้จักชื่อวัดนี้วัด
นั่นแหละคะวัดป่าวัง
หลวงพ่อหลวงพ่ออะไรไม่รู้จักไม่เคยได้ยินชื่อเลย
หลวงพ่อเทียนนี่แหละดังที่สุด
โอ้
ท่าน ลงจากหลวงปู่ศิลา
โอ้เหรอ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ค่ะมีกิจนิมนต์มาได้เลย
ดีมากดีมาก
นี่แหละค่ะท่านสร้างวัด สร้างวัดเนี่ยพรุ่งนี้กฐินเนี่ยคนจะเยอะกว่านี้อีกนะคะใช่ค่ะ
เหรอ โอ
พรุ่งนี้เป็นวันทอดวันนี้เป็นวัน
้ เนี่ยผมเห็นแค่เห็นต้นเสาผมก็ตะลึงแล้วนะ
ใช่ค่ะอยู่ทางโน้น
ตะลึงจังงัง
ทางโน้นยิ่งยิ่งยิ่งใหญ่นะ
เหรอ
ลองลองเดินไปดูนะคะ
ครับผม ครับ
ตรงนั้นจะเป็นยวนแดงต้นไม้จะใหญ่กว่านี้อีกนะคะ
อ๋อ ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ใหญ่แต่ว่าจะมีจะมีเสาที่ที่เราไม้ไม่พอข้างในก็จะทำเป็นปูน
อ๋อ ครับ
ห้าหกเสาด้วยกันนอกนอกนั้นก็คือต้นปุ๋ย
ครับผม อ๋อ เดี๋ยวผมจะรอดูเขาแห่ผมจะไปถ่ายแห่
อะไรคะ
ผมจะไปถ่ายแห่
นั่นละบ่ายสาม
<laughs> บ่ายสองหรือบ่ายสามใช่ไหม
บ่ายสาม บ่ายสาม
โอ้บ่ายสามน่าจะไม่ทัน เพราะว่าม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 ากับกรุ๊ปทัวร์ไงเขาอาจจะไม่รอเขาอาจจะ
ทันไหม อ๋อ ไม่ไม่ไม่ทันใช่ไหม
รีบไป น่าจะไม่ทันไม่แน่ใจ
ถ้างั้นเข้าไปกราบท่านก่อนก็ได้ไปกราบ
เดี๋ยวรอดู อยู่ด้านนู้นนะครับ
อ่ะอยู่อยู่ข้างในกองกฐินนะคะเข้าไปสุดเลย
อ๋อได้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 
อ่ารูปท่านจะนั่นนะคะที่อยู่หน้าร้านดอกไม้นั่นแหละองค์นั้นแหละ
อ๋อ
อายุเพิ่งสี่สิบหกปีท่านได้รับพระราชแล้วนะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ท่านยังมีชีวิตอยู่ไหม
ใช่
ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
สี่หกปี สี่หกปีเอง
สี่หกปีเอง
ค่ะนี่แหละสร้างวัดน้อยหัวนี่แหละ
โอ้ เหรอ
ค่ะใช่
อันนี้อันนี้ตามความคิดผมเข้าใจว่าไม่ไม่ได้ว่าท่านนะ
อ่า
นึกว่าอายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากถ้าคนมากราบว่าท่านอยู่ในโรงแก้วนะ
ใช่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 คิดอย่างนั้นแหละอันนี้เป็นคือไม่ได้ว่าท่านนะ
ใช่ใช่
คือไม่ได้ว่าท่านแต่เราไม่มีความรู้ไง
อ่า
เราก็นึกว่าใจว่าโอ๊ย
ท่าน
สงสัยท่านจะแบบว่าอายุเยอะแล้วอยู่ในโรงทองอะไรเงี้ยนั่นแหละที่ที่
ท่านเป็นลูกศิษย์ต้นกุฏิของหลวงปู่คำพันธ์เลยนะ
เหรอ
หลวงปู่คำพันธ์ที่วัดมหาชัยธรรมที่นครพนม
อ๋อเพิ่งเพิ่งจะสี่สิบหกปีเองเหรอ
สี่สิบหกปีค่ะ
โอ้ ยังหนุ่มๆอยู่เลยเนาะ
นมนมอยู่เลยค่ะไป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 ชมบารมีท่าน
โอ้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  ครับครับครับขอบคุณมากครับพี่
ค่ะ ขอถ่ายรูปไว้ท่านก็ได้นะ
ได้ครับได้ได้
อ่าเข้าง่ายเข้าง่ายหลวงพ่อ
ท่านอยู่นู้นเนาะ
นู่นนู่นนู่นตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
เราดีใช่ไหม
ข้ามถนนไปอยู่ขวามือเลยค่ะ
โอเคอยู่เป็นศาลาตรงนั้นนะ
จ้าใช่
ครับผม
โอเค
ขอบพระคุณมากครับ
แต่
น้องนี่เขาแห่กี่โมง เขาแห่กี่โมง
แค่บ่ายสามครับ
บ่ายสามอันนี้มาจากจังหวัดไหน
ขอนแก่น
ขอนแก่นอ๋อมาด้วยกันไหม อ๋อมาอะไรขอนแก่น โอ้
นี่มหาลัยขอนแก่นอันนั้นมหาวิทยาลัยสารคาม
สารคามเมื่อกี้พี่ไปถ่ายสารคาม
เข้า
จะตีกันไหมเนี่ยจะตีกันไหมเนี่ย
นะครับ
อ๋อ
ไม่รู้
อันนี้มาด้วยกันไหมมาด้วยกันไหม
มี
อ๋อนางรำ
มาด้วย
โชคดีนะเนี่ยมาเจอของดีๆเด็ดมากเด็ดมาก อันนี้จะเป็นเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคโอ้ หน้าวัดมีเสี่ยงโชค เสี่ยงโชคคนก็เยอะเหมือนกันนะเสี่ยงโชคเสี่ยงเสี่ยงลาภ เสี่ยงโชคเสี่ยงโชค เสี่ยงโชคเสี่ยงโชค
ไปรวมกัน
เจออาจารย์ไหม
ไม่เจอเขาไม่ได้ต้อนรับเพราะว่าเขา
เสี่ยงดวงเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคโอ้ เสี่ยงโชคเสี่ยงโชค รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ <laughs> รางวัลที่หนึ่ง <laughs> มาจากไหนยาย มาจากใส่ ฮะ อาเป็นปทุมจักปีแล้ว จักปีแล้วยาย ฮะ แปดสิบปีโอ้เป็นสาวหน่อยตอนนี้ ใส่ใส่ใส่หนึ่งก็ใส่ใส่นี่ สาวบาทเนาะ สาธุสาธุสาธุ โอ้ยายเป็นไหน เดี๋ยวพอเห็นบ่ โอ้ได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 ้โอเคโอเคครับโชคดีครับโชคดี รางวัลที่หนึ่งบ่นี่รางวัลที่หนึ่งบ่นี่
มีที่เสิร์ฟว่าจะไปเนี่ย
<laughs> ท่านผู้ชม เดินทางจะมาขึ้นรถ จะมาขึ้นรถมาเจอเศียรพระองค์ใหญ่มาก ชื่อพระนั่งเมืองนะท่านผู้ชม เป็นเศียรของพระนั่งเมืองซึ่งตอนนี้ยังไม่เสร็จนะ ก็คือคล้ายๆว่า เอ่อ เสร็จศีรษะนี้เสร็จแล้วแต่ว่าตัวยังไม่เสร็จเนาะก็เอาวางไว้ก่อนเนาะ โชคดีได้มาเจอท่านผู้ชม สวยงามมากท่านผู้ชม องค์ใหญ่มากสวยงามสวยงาม เจดีย์สีทองท่านผู้ชม วัดวังน้ำเย็นท่านผู้ชม จังหวัดมหาสารคาม ศาลานี้ใหญ่มาก ศิลปะ ศิลปะวัดนี้ดูตรงนี้จะเหมือน คล้ายๆพม่านะท่านผู้ชมไม่แน่ใจเนาะ เนี่ยไม่แน่ใจว่าพม่าหรือเปล่า นี่เป็นป้าย ป้ายหน้าวัดนะท่านผู้ชม ป้ายหน้าวัด วัดป่าวังน้ำเย็น อาจารย์สุริยันนะ โคสปัญโยถ้าถ้าอ่านไม่ผิดนะ อาจารย์สุริยันโคสปัญโย ต้นไม้นี้เป็นไม้จริงนะท่านผู้ชมเขาจะทำศาลาวัด เนี่ยต้นไม้นี้เป็นไม้จริงนะ ต้นใหญ่มาก เมื่อกี้ได้ ได้ข้อมูลมาบอกว่า ต้นไม้บางต้นอ่ะ ได้มาจากสปปลาวนะท่านผู้ชม โอ้นี่ไม้จริงนะเนี่ย ไม้จริงนะเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยไม้จริงนะเนี่ย ไม้จริงต้นใหญ่มาก สิบคนโอบ สิบคนโอบท่านผู้ชม ก็จะทำเป็นศาลา นี่เป็นบรรยากาศ บรรยากาศโดยรอบของวัดนี้เนาะ เดี๋ยวมีเวลานิดนึงเราไปดูตรง เศียรพระก่อนดีกว่า เศียรพระมีเวลานิดนึงไปดูเศียรพระ โอ้ศาลาแถวนี้เป็นเป็นไม้หมดเลยท่านผู้ชม เป็นไม้หมดเลย เนี่ย ไม้ของแท้เลยนะ เนี่ยเป็นไม้หมดเลย มีเมื่อกี้ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยเป็นไม้ สิบคนโอบเนาะ พระองค์ใหญ่มากเศียรพระ ว้าว ขนาดเศียรพระยังอลังการขนาดนี้ท่านผู้ชม เศียรพระอลังการมาก ไปดูช่างกำลังพ่นสี ดูใกล้ๆ
ตาพาเที่ยว เดินทางไปทั่วทุกทิวทัศน์ ก็อยากเจอสิ่งที่เหมือนใจเรา ดิ้นรนในแสงไฟสว่างสดใส ตาพาเที่ยว ออกไปไม่ต้องรอเวลา ตาตาพาเที่ยว